สวัสดีท่านผู้ชมรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของขายชาติกัน ไม่ใช่เรื่องของ Grab กับแท็กซี่กันแท็กซี่เนี่ยดูมีปัญหากับ Grab แต่ Grab ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแท็กซี่นะแต่ก็ต้องย้ำว่าแท็กซี่บางคนบางกลุ่มเท่านั้นมันมีกลุ่มหนึ่งที่หาว่าตอนนี้คือคำกล่าวหาที่ร้ายแรง ก็คือบอกว่าการสนับสนุน Grab เนี่ยคือการขายชาติ แต่สุดท้ายพอออกทีวีสื่อไปสัมภาษณ์เขาก็บอกอ๋อไม่ได้หมายถึงประชาชน ประชาชนจะใช้ Grab อะไรก็ใช้ไป แต่เขาหมายถึงว่ารัฐบาลการไปให้ Grab ทำการค้าเนี่ยคือขายชาติ ซึ่งการกล่าวหาคนอื่นว่าขายชาติก็ต้องเรียงให้เป็นขั้นเป็นตอนว่าขายให้ใคร ขายชาติคือขายให้ใคร แล้วมันเป็นผลกระทบยังไง จริงๆแล้วไม่นะ Grab ก็ทำอย่างถูกกฎหมาย แล้วก็เสียภาษีถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นบริษัทสิงคโปร์โซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการลงทุนกันไปมา บริษัทไทยก็ไปลงทุนต่างประเทศแต่ละประเทศ บริษัทต่างประเทศก็มาลงทุนในไทยแล้วก็ทำได้ดี ผู้โดยสารก็ได้ประโยชน์ แต่หาว่าเขาคือการขายชาติ เพียงเพราะอะไร เพียงเพราะว่าแท็กซี่บางกลุ่มเสียผลประโยชน์ แต่คือไอ้การเสียผลประโยชน์เขาไม่ใช่เสียผลประโยชน์แบบโดนแย่งนะ แต่เป็นเพราะว่าเขาทำไม่ดี แล้วก็แบบว่าเดิมทีอ่ะเขามีแต่ได้ เขาพยายามจะทำตัวให้ตัวเองเหนือกว่าผู้โดยสาร พอเขาเหนือกว่าเสร็จเขาจะได้ตังค์มากขึ้น อาจจะเรียกร้องอะไรก็ได้เดิมทีมันเป็นแบบนี้ เดิมทีแท็กซี่เนี่ยถือตัวได้เปรียบกับผู้โดยสาร เพราะต้องคอยเรียกเรียกแล้วไม่ไปก็ไม่ไปได้ แล้วแต่ฉันจะไม่ไปก็เรื่องของฉัน ถึงเวลาถ้ามันค่าโดยสารไม่คุ้มอะไรก็ตามทำให้เขาอยู่เหนือผู้โดยสาร ผู้โดยสารต้องง้อเขา เขาต้องการอยากจะให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ตัวเองอยู่เหนือกว่า ทั้งทั้งที่ผู้โดยสารคือคนจ่ายเงิน ทั้งที่เขาต้องทำมาหากินกับเรื่องนี้แต่เขาไม่เอา ผลกระทบคืออะไร ผลกระทบก็คือว่าผู้โดยสารเริ่มเอือมกับแท็กซี่กลุ่มนี้ แล้วถ้าสังเกตนะ ไม่ใช่แท็กซี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้ที่ผมเจอก็น้อยมาก แต่ที่มักจะเจอ มักจะเจอกันบ่อยที่ผมเคยเจอคือในพื้นที่ที่แออัดที่แบบมีแท็กซี่เยอะ ที่แบบอย่างพวกแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ตามที่แท็กซี่ชอบต่อคิวกันเยอะๆนั่นแหละ หรือตามป้ายที่แบบคนใช้บริการแท็กซี่เยอะตรงนั้นแหละจะชอบมีปัญหาผมก็เคยเจอเหมือนกัน หลายๆคนก็มาบ่นกัน แท็กซี่เนี่ยสร้างปัญหาเยอะ เดี๋ยวก็ไม่ไป เดี๋ยวก็อ้างว่าจะไปส่งแก๊สอาจจะไปส่งรถ แต่เปิดป้ายว่าง แล้วเวลาเราเรียกเนี่ยเขาจอดนะ จอดถามว่าจะไปไหนก่อน พอถามเสร็จบอกว่าจะไปนู่น อ๋อไม่จะไปส่งรถ หรือจะไปส่งรถไม่ทันอะไรก็ตาม แม้แต่รับแล้วบอกว่าต้องเหมา ต้องกดเหมาเท่านั้น กดมิเตอร์ไม่ได้ ต้องเป็นเหมาเท่านั้น อ่าเพราะว่าตัวเองจะไม่คุ้มอ่าพอแท็กซี่เนี่ยเอาเปรียบเกินไปทำให้ผู้โดยสารเนี่ยเอือมระอา ถ้าสมมุติ Grab มา แต่ผู้โดยสารยังพึงพอใจในแท็กซี่เพราะมันเรียกง่าย แท็กซี่มันง่ายตรงที่ว่าเดินไปแล้วถ้ามีรถผ่านโบกแล้วก็ขึ้นได้เลย แต่พอแท็กซี่ทำตัวเอง ก็ต้องย้ำอีกว่าไม่ใช่แท็กซี่ทุกคน เพราะผมเจอแท็กซี่ดีๆเยอะ ล่าสุด เออต้องเล่าเรื่องล่าสุดที่ผมไปภูเก็ต ผมเพิ่งกลับจากภูเก็ตนะ บังเอิญมากเรื่องนี้บังเอิญสุดๆ ผมเพิ่งจะกลับจากภูเก็ตไม่นานนี้ แล้วก็เห็นข่าว เห็นข่าวหนึ่งก็คือภูเก็ตนะมีการแบบพูดเรื่องระเบิดในสนามบินในเครื่องบิน เหมือนไปขู่ว่ามีระเบิดในเครื่องบินจนเป็นเรื่องเป็นราว แล้วผู้โดยสารคนนี้อายุ หกสิบสาม ปีนะ อายุปูนนี้ยังทำเรื่องไร้สาระ แน่นอนผลกระทบเขาเยอะ เขาโดนตำรวจดำเนินคดี เขาจะโดนฟ้องเรียกค่าเสียหาย โดนสนามบิน โดนสายการบิน แล้วก็สายการบินอื่นๆนะที่รองจาก รองจากแอร์เอเชีย เพราะว่าเขาต้องนั่งแอร์เอเชียบินจากภูเก็ตมากรุงเทพ กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยซวยกันหมด ผู้โดยสารทั้งลำอ่ะซวยกันหมดเดิมทีเนี่ยลำนี้มันต้องออกเดินทางตอนประมาณบ่ายสามถึงกรุงเทพบ่ายสี่สุดท้ายล่าช้าไปสี่ชั่วโมง แปลว่ากลายเป็นว่าต้องออกทุ่มหนึ่ง ออกทุ่มถึงที่กรุงเทพสองทุ่ม เสียเวลาไปทั้งลำไม่พอ นั่นคือหนึ่งไม่พอ อีกอันนึงก็คือ Air Asia ลำนี้ เครื่องบินลำนี้ของ Air Asia เนี่ยปกติบินวันละหกเที่ยว เป็นอย่างน้อยนะ หกถึงเจ็ดเที่ยว พอเจอเหตุการณ์นี้เสร็จล่าช้าไปเสร็จเหลือวันนั้น วันนั้นเหลือบินได้แค่สี่เที่ยว เท่านั้น ความเสียหายคือสองเที่ยวที่หายไป ก็ต้องไปเรียกค่าชดใช้จากคนคนนี้ รวมไปถึงสายการบินอื่นๆ ต่อจากนั้นอีก กระทบกันหมด ผู้โดยสารที่แบบต้องไปทำธุระเอ่ย คนอื่นที่ต้องขึ้นเครื่องบินลำนี้เอ่ย หรือคนที่ต้องรอต่อเครื่องอะไรก็ตามพวกนี้วุ่นวายมาก คนนี้ทำเสียหาย นั่นแหละ อันนั้นคือเรื่องภูเก็ต แล้วก็เรื่องแท็กซี่ประท้วง ขู่ว่าจะปิดสนามบินหาว่า Grab เนี่ยมาแย่งอะไรของเขา ซึ่งสนามบินณตอนนั้นคือผมก็มาจากภูเก็ตมาลงสุวรรณภูมิเหมือนกัน แล้วก็ถ้าดูจากสภาพแวดล้อมผมก็ถ่ายสภาพแวดล้อมไว้ ก็จะมีจุดเรียกแท็กซี่ปกติ มีแท็กซี่จอดรอกัน แล้วก็มีจุดของ Grab ถ้ามองผ่านไปอีกข้ามข้ามไปอีกขั้น จะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งของชั้นหนึ่งนะ ฝั่งแรกที่ติดกับเราจะเป็นฝั่งแท็กซี่ ถัดไปก็จะเป็น Grab จะเป็นจุด Pick up point ซึ่ง Grab ก็มาตั้ง ฝั่งที่ติดกับประตูก็จะเป็นแท็กซี่จอดรอกันเยอะ ถัดไปอีกต้องข้ามไปอีกนะ ถ้าจะเป็น Grab ต้องข้ามไปอีกขั้น อีกฝั่งก็จะเห็นว่ามี Pick up point โลโก้ Grab หลา ไฟก็สวยงามชัดเจน แปลว่าอะไร ถ้า Grab มาตั้งบูธแบบนี้ แปลว่า Grab ก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมให้สนามบินมีค่าใช้จ่าย นั่นคืออย่างแรกที่คุณไม่สามารถโต้แย้งว่า Grab มันผิดกฎหมายมาวิ่งมั่วซั่ว เพราะว่า Grab มาตั้งในจุดสนามบิน เพราะว่ามีการคุยกับ เอ โอ ที แล้ว อย่างแรก อย่างที่สอง ย้อนกลับไปผมจำได้ กลุ่มคนขับแท็กซี่กลุ่มนึงเนี่ยเคยไม่พอใจ Grab มานานแล้ว น่าจะหลายปี หกเจ็ด ปีก่อนแล้ว โวยวายว่าเนี่ยแหละ Grab เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องมีต้นทุนอะไร ใช้รถตัวเองมาขับได้ตัวเอง ตัวแท็กซี่เนี่ยกว่าจะได้ไปขับขี่สาธารณะ กว่าจะได้ป้ายเหลือง แปลว่าพวก Grab ผิดกฎหมาย ซึ่งก็ถูก ถ้าเขาพูดแบบนี้มันถูกนะ เพราะว่าผิดกฎหมายจริง เพราะว่ามันเป็นรถส่วนตัวมารับจ้างอะไรประมาณนั้น แต่มันซับซ้อนตรงที่ว่ามันไม่ได้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ใช่รับจ้างสาธารณะ แบบคุณไปจอดที่ไหนก็ได้ แท็กซี่สามารถจอดที่ไหนรับคนก็ได้ คนจะโบกได้เลย แต่ Grab ต่างกัน ต่างกันตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าตรงไหนแล้วคนโบก เพราะคนก็ไม่รู้ด้วยว่ารถคันนี้โบกได้หรือไม่ เพราะเป็นรถส่วนบุคคลนี่คือข้อเสียเปรียบและเป็นข้อได้เปรียบของแท็กซี่นะ แต่ Grab ก็คือการเรียกจากแอป หรือจากแอปพลิเคชันอื่นก็ตาม ที่จะเป็นการเรียกรถอ่ะ ก็ต้องเรียกจากแอป เท่านั้นเป็นการเจาะจงอ่ะ โอเค ก็จะบอกว่ามันผิดครึ่ง แล้วก็ไม่ผิดครึ่งก็ได้ แต่ทีนี้ปัจจุบันไม่นานนี้เนี่ยก็มีกฎหมายใหม่เป็นกฎกระทรวงใหม่ประกาศออกมาว่าคนขับ Grab ถ้าอยากขับ Grab แบบถูกกฎหมายก็คือต้องไปสอบใบขับขี่สาธารณะแบบอิเล็กทรอนิกส์ คุณสามารถไปสอบใบขับขี่สาธารณะแบบอิเล็กทรอนิกส์ สอบเสร็จจบเลย หลังจากนั้นคุณสามารถใช้รถส่วนตัวของคุณเนี่ยแหละ เป็นป้ายขาวเนี่ยไปขับรับลูกค้าได้ผ่านออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ รับอิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เกิดอะไรขึ้น แปลว่าคนขับ Grab ถูกกฎหมายแล้ว คุณจะมาบอกว่าเขาผิดกฎหมายไม่ได้ ก็เลยเกิดเป็นอะไรขึ้น เกิดเป็นว่าไม่มีข้ออ้าง กลุ่มคนแท็กซี่กลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่มีข้ออ้าง ก็เลยไปอ้างว่า อ๋อ เพราะว่ามาตั้งในสุวรรณภูมิได้ยังไง เป็นการแย่งลูกค้า แล้วก็ล่าสุดพอโดนจี้มากๆก็บอกว่า อ๋อ เพราะว่ามาตั้ง มาตั้งจุดทำไมล่ะ เพราะตั้งจุดมันเป็นการกระทบกระเทือนจิตใจคนขับแท็กซี่อะไรก็ตาม ในสุวรรณภูมิน่ะ แล้วทีนี้นั่นแหละมันก็จะเป็นข้อโต้แย้งว่า ก็ตอนนี้เขามีใบขับขี่สาธารณะแล้ว แต่เป็นสาธารณะแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นกิจการเฉพาะย่อยไง คุณอะไปจอดที่ไหนก็ได้ คือรถพวก Grab ไม่ใช่ว่าไปจอดที่ไหนก็ได้นะ แต่ต้องมีคนเรียกและไปเจาะจงสถานที่ มันเหมือนเป็นอาชีพแบบ อีกเส้นหนึ่งเลย จะต่างกับแท็กซี่ ซึ่งแต่ว่าแท็กซี่ทำได้ไหมก็ทำได้ แท็กซี่คุณก็ไปทำแอปตัวเอง หรือให้ขนส่งทำให้ก็ได้ แต่แน่นอนมันไม่ได้ดีเท่าเอกชนของรัฐอะถ้าทำพวกนี้มันไม่ได้ทำเพื่อผลกำไร พอไม่ได้ทำเพื่อผลกำไรเสร็จ หลายอย่างของรัฐ พวกแอปพวกอะไรก็ตามเนี่ยทำแล้วไม่ค่อยสวยไม่ค่อยใช้งานง่าย แล้วบางทีเซิร์ฟเวอร์อาจจะ error หรืออะไรก็ตามอะเพราะเขาไม่ได้ทำเพื่อผลกำไร ทำขาดทุนมันก็ดูแบบต้นทุนจะน้อยแล้วก็จะดึงงบตรงนั้นก็ลำบาก แต่เอกชนทำได้ดีกว่า เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Grab ถึงทำได้ดีขนาดนี้ มีมีอีกหลายแอป เขาก็ทำได้ดี ทีนี้ถ้าคุณบอกว่า Grab ขายชาตินะการสนับสนุน Grab ของรัฐคือการขายชาติ งั้นคุณก็จะบอกว่าคนขับแท็กซี่ที่ไปสมัครเป็น Grab ก็ขายชาติอย่างนั้นหรือ ก็ไม่ใช่ คนขับแท็กซี่มากมาย ก็ไปสมัครเป็น Grab เป็น ไลน์ แมน แท็กซี่ เป็น Grab แท็กซี่นะ ไม่ใช่ Grab เฉยๆ เป็น Grab แท็กซี่ ซึ่ง Grab ก็มีฟังก์ชันที่เป็น Grab Car เป็น Grab แท็กซี่ Grab รถใหญ่ Grab Premium อะไรก็ตาม แต่ในนั้นมีแท็กซี่ แล้วล่าสุดที่ผมกลับมาจากภูเก็ตมาที่สุวรรณภูมิมาเรียกรถเนี่ย ถ้าดูจากแอปหน้าแอปตรงนี้ผมแคปหน้าวันนั้นเลย เพราะผมตกใจกับราคามาก ราคา Grab Car เนี่ยเกือบพันนะ เก้าร้อย บาท แต่ราคา Grab Taxi อยู่ระหว่าง หกร้อยถึงเก้าร้อย เพราะว่า Grab Taxi คือแอปมันคำนวณราคาโดยประมาณ เพราะว่าสุดท้ายถ้าต่อให้เป็น Grab Taxi เนี่ย คุณก็ต้องกดมิเตอร์ แต่ว่าคนขับแท็กซี่ที่เป็น Grab Taxi ก็ต้องกดมิเตอร์นั่นแหละ ราคาตามมิเตอร์เลย ก็จะเห็นว่า Grab Car เนี่ยแพงกว่านะ ถ้าผมจะนั่ง Grab Car ตรงๆ ผมก็ต้องเสีย เก้าร้อย แต่ถ้านั่งแท็กซี่ก็ หกร้อยถึงเก้าร้อย การจะบอกว่าเขาต้นทุนต่ำราคาถูกกว่าไม่ใช่แล้ว แพงกว่า แพงกว่าแต่หลายคนก็เลือก แต่มันก็มี Just Grab อ่ะ บนสุดคือ Just Grab อ่ะ เป็นระบบของ Grab แหละที่ กด just Grab แปลว่าเราจะเอาคันไหนก็ได้จะเอา Grab Car จะเอา Grab Taxi ได้หมดเขาจะคัดให้แต่ราคาจะ fix เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือก just Grab ต่อให้เป็นแท็กซี่มารับก็จะไม่ต้องกดมิเตอร์แล้วราคาจะเท่านี้เป๊ะๆคนขับแท็กซี่คันนั้นก็จะได้ราคาเท่านี้เป๊ะๆอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าคุณเลือกไปที่ Grab Taxi มันก็จะเป็นมิเตอร์ล้วนซึ่งณวันนั้นผมก็มีการเรียกสุดท้ายราคาไม่ถึงนะสุดท้ายไปเรียกอีกแอปหนึ่งราคาก็เป็นมิเตอร์เหมือนกันเป็นแท็กซี่เหมือนกันแท็กซี่ผ่านแอปนั่นแหละ สุดท้ายราคาอยู่ที่สี่ร้อยนิดๆก็ได้ปกติราคาถูกกว่าและสุดท้ายแท็กซี่คันนี้บริการดีมาถึงก็เอาของขึ้นให้ยกของขึ้นให้ผมมีกระเป๋าสี่ใบนะยกของขึ้นให้หมดเลยแล้วก็เข้าไปนั่ง นั่งเสร็จ สี่ร้อยบาทสุดท้ายปลายทางถึงตามมิเตอร์เลย แล้วผมก็ให้ทิปเขาหนึ่งร้อยบาท ให้ทิปเพิ่มเพราะว่าผมมองว่าก็ ผมนั่งอันนี้ได้ประหยัดไปเยอะพอสมควรอ่ะก็เป็นการให้ทิปรวมถึงเป็นทิปที่แบบเขาบริการดีแล้วก็ดูไม่ได้มีการบ่นอะไรแม้แต่น้อยขับตามทางปกติผมบอกว่าขอไปทางนี้เขาก็ไปทางนี้ บริการดีมากแท็กซี่คันนี้ดีมากผมก็ชื่นชม ทีนี้มันจะย้อนกลับมาเรื่องของกระเป๋าเพราะว่าผมเห็นคนบ่นแท็กซี่เยอะมากมีหลายเรื่องทั้งแบบปฏิเสธไม่ไปจะขอกดเหมาหรือทะเลาะกับผู้โดยสารกลางทางและมีการไล่ลงรถอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเก็บค่าสัมภาระเพิ่มเก็บค่ากระเป๋าแบบยี่สิบบาทใบละยี่สิบอะไรประมาณนั้นคนก็ไม่พอใจ ฉันจ่ายค่าแท็กซี่ทำไมต้องมาจ่ายค่ากระเป๋าซึ่งเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอันเนี้ยเข้าใจแท็กซี่เพราะว่ามีกฎกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีกฎตรงนี้ออกมากฎตรงนี้ว่าถ้ากระเป๋าเกินสองใบ กระเป๋าที่ขนาดเล็กกว่ายี่สิบหกนิ้วเขาจะให้ฟรีถูกไหมถ้าขนาดยี่สิบหกนิ้วหรือเล็กกว่ายี่สิบหกนิ้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปได้สองใบ แต่ถ้าสมมุติคุณมีกระเป๋าที่ใหญ่กว่ายี่สิบหกนิ้ว คุณก็ต้องเสียค่ากระเป๋าไม่เกินยี่สิบบาทเป็นกฎจากทางกรมออกมาบอกว่าสามารถเก็บได้สำหรับแท็กซี่ที่จะวิ่งเข้าสนามบินสุวรรณภูมิวิ่งเข้าดอนเมืองเนี่ยเก็บค่ากระเป๋าได้ถ้ากระเป๋าเกินจำนวนที่ให้ เดิมทีเขาให้จำนวนสองใบยี่สิบหกนิ้วสองใบถ้าคุณ มีใบที่สามที่เล็กกว่ายี่สิบหกอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถเก็บเพิ่มได้ใบละยี่สิบบาท หรือถ้าคุณมีใบเดียวแต่มันใหญ่เกินยี่สิบหกอันนี้ก็สามารถเก็บเพิ่มได้ยี่สิบบาทเช่นกันไม่เกินยี่สิบกรมออกมาบอกว่าไม่เกินยี่สิบแปลว่าแท็กซี่อาจจะไม่เก็บก็ได้อาจจะเก็บห้าบาทสิบบาทได้หมด หรือถ้าไม่เก็บก็ได้แต่เห็นไหมฮะอย่างกรณีผมเห็นไหม ผมมีสี่ใบแท็กซี่ไม่ได้บ่นสักคำช่วยผมยกขึ้นรถผมไปกันสองคนกระเป๋าสี่ใบ แล้วก็ยัดข้างหลังแล้วก็ยัดข้างหน้าวางซ้อนไว้ไม่มีปัญหาอะไรสักคำแล้วก็พาผมตรงดิ่งไปถึงบ้าน สุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายแทนที่เขาจะเก็บเพิ่มใบละยี่สิบบาทเขาได้ผมสี่สิบแต่สุดท้ายเขาไม่เก็บผมผมก็เลยให้ทิปเขาร้อยหนึ่ง นี่คือกำไรของเขาตอนผมให้เขาก็ตกใจผมบอกว่านี่เป็นทิป เพราะว่าเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าผมนึกว่าอันนี้ต้องจ่ายเงินสดแต่จริงๆผมตัดผ่านบัตรอะไรแบบนั้นก็บอกว่าเป็นทิปเขาก็ขอบคุณนี่แหละคนทำดีผมคืออันนี้แค่อยากจะบอกถึงคนขับแท็กซี่บางกลุ่ม ให้มองว่าถ้าเราบริการดีก่อนล่ะ เราไม่ทำทำไมเราไม่ทำดีกับคนอื่นก่อน แล้วก็ให้คนอื่นตอบแทนเราในแบบที่เรารู้สึกว่าเราทำดีแล้ว หรือไม่ใช่ว่าวันๆคุณเอาแต่เรียกร้อง คุณทำไม่ดีกับคนอื่นเอง คุณหวังให้คนอื่นตอบแทนคุณอย่างนั้นหรือ แล้วก็นายกสมาคมแท็กซี่ไทยออกมาบอก สัมภาษณ์สื่อก็บอกว่าอยากให้มองคนขับแท็กซี่เป็นแบบพ่อแม่พี่น้องของเรา ถามกลับสิ ถามกลับคนขับแท็กซี่ว่าคุณมองผู้โดยสารคนไทยเนี่ยเป็นพ่อแม่พี่น้องไหม ย้อนกลับไปที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นการขายชาติใช่ไหมบอกว่าถ้ารัฐบาลสนับสนุนแกร็บจะเป็นการขายชาติ แต่ความจริงแล้วแท็กซี่กลุ่มนี้ที่แบบอ้างไม่รับอ้างส่งแก๊สเก็บค่าโดยสารเกินเหมามิเตอร์ไม่กดมิเตอร์อะไรก็ตามพวกเนี้ยกำลังทำลายชาตินะไอการขายชาติเนี่ยคุณไม่มีหลักฐานอะไรไปว่าเขา แล้วเขาก็ทำตามกฎหมายแล้วคนที่ได้ก็เนี่ยแหละ คนทั่วไปคนไทยธรรมดาสามารถขับรถไปหารายได้ได้ ก็มีแต่ได้ใช่บริษัทได้กำไรต้องได้กำไรถึงจะเอามาพัฒนาต่อได้ แต่ คุณล่ะคุณกำลังทำลายประเทศการท่องเที่ยวเนี่ยลำบากมาก